คุณกำลังอยู่กับไทบ้านบันเทิงโชว์บางวันเลาะบางวันก็ไม่เลาะตอนนี้เราจะไปอุทุมพรเนาะ เพื่อที่จะไปหาดื่มกาแฟแล้วก็พาเพื่อนๆชมวิวถนนหนทางในเขตถนน226เขากำลังทำสี่เลนกันอลังการมาก แล้วเราก็จะข้ามไปเนาะ ถนนพอ ยางมะตอยตรงกลางเขาก็ขูดออกเนาะตับตับ เราก็ขับไปเลย ปึ๊บ ขึ้นมายางมะตอยฝั่งนี้ ขับถนนช่วงนี้ก็ระวังนิดนึง เพราะว่า รถมันสวนกันเยอะ เห็นไหมคะถนนกว้างใหญ่ไพศาล ความเจริญมาถึงเนี่ยตั้งแต่สำโรงทาบ อำเภอสำโรงทาบสุรินทร์นะเข้ามาห้วยทับทันและมา อุทุมพรพิสัยเนี่ยเขาเริ่มเร่งทำถนนสี่เลนกันแบบอลังการจ้าเมื่อไหร่พี่ตาจะได้มีรถเก๋งขับพาเพื่อนๆไปชมวิวไกลๆหน่อยเนาะ ตอนนี้ก็นั่งมอเตอร์ไซค์ไปก่อนจ้ะ นี่ ไม่อยากเชื่อเลยว่าทำสี่เลนถึงตรงนี้ได้เมื่อก่อนเนี้ยโค้งนี่อุบัติเหตุบ่อยไง เพราะว่าเป็นโค้งอันตรายเพื่อนๆ เราก็ ไปกันต่อเลย ก็ให้เพื่อนๆชมวิวกันต่อเลยจ้าตอนนี้เราเข้าเขตบ้านหนองห้า กำลังทำสี่เลน ขับรถด้วยความระมัดระวังลูกหลานก็จะมาเรียนในตัวอำเภออุทุมพรเยอะนะเดี๋ยวนี้โรงเรียนเคียวนามโรงเรียนเรียนภาษาจีน แล้วก็ ไปเรียนในตัวจังหวัดปวช ปวสเนาะปิโตรเทคนิคโรงเรียนราชภัฏศรีเกษเนี่ย ไปสัญจรเส้นนี้แหละเพื่อน กำลังทำสี่เลนกว้างใหญ่ไพศาลจริงๆไทยบ้านก็ไม่ค่อยมาเส้นนี้เท่าไหร่นะเพราะเห็นมีการก่อสร้างนะคะแต่ก่อนก็เลยแบบว่าหลีกเลี่ยงค่ะเวลาเข้าตัวอำเภออุทุมพรก็จะไปเส้นอื่นแทน ว้าวโอ้ยสะพานตรงนี้ขยายเสร็จแล้วโอ้แม่เจ้า ตอนนั้นเป็นถนนสองเลนเนาะ สะพานมันก็จะแคบ พอทำสี่เลนก็ขยายสะพานต่อไปอีก ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านสากเรือเนาะเอ้ยไม่ใช่ผ่านมาแล้วมั้งเนี่ยหนองคายสร้างเรือเนี่ยเพื่อน <laughs> นี่เราก็หลงหมู่บ้านนะขี่รถเพลินนะ เนาะ อันนี้226ไปอุบลราชธานีก็ได้นะคะ นี่ค่ะ นี่ตอนเย็น ว้าว ขับรถก็ระวังนิดนึงไม่ต้องขับเร็วเกินนะค่อยๆไปเพื่อน ว้าว ระวังก็คือรถก่อสร้างด้วยรถช่างก็ด้วย ก็มียางมาตอยต้มยางมาตอย ด้านหน้าก็จะเข้าเขตการสร้าง สะพานข้ามทางรถไฟจ้ะ จะเป็น บ้านสักกำแพง สักกำแพงก็ทำยางมาตอยเพื่อนก็อยากเห็นนะวิธีการทำยางมาตอย ยางมาตอยอลังการเลย ขับรถมองซ้ายมองขวานิดนึงค่ะ รถก็จะมีการ กว้าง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  แต่ก่อนเขตนี้นะสองข้างฝั่งนี้จะมีต้นขี้เหล็กเยอะมากเลย เนาะอุทุมพรอันดับหนึ่งเลยขี้เหล็กต้นขี้เหล็กแล้วก็ต้นสะเดาจ้ะความเป็นมาของอุทุมพรก็เกี่ยวกับต้นขี้เหล็กต้นสะเดา